พาเพื่อนๆมาอัปเดตกิ่งบอระเพ็ดนะคะ ที่แม่ดาวชำรากอากาศไว้นะคะ ก็กิ่งนี้ก็แตกรากอากาศแล้วค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ นะคะ นี่นะ มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ ทิ้งไว้ 2 อาทิตย์นะคะ แตกรากอากาศแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มมียอดแตกออกมาแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นแล้วค่ะ ไม่ตายแล้วนะกิ่งนี้นะคะ ก็ถ้าจะเอาไปปักชำก็สามารถนำไปปักชำได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะทิ้งไว้บนต้นไม้นะ เดี๋ยวเขาก็รากเขาจะค่อยๆยาวลงมานะคะ ยาวลงมาที่พื้นดินค่ะ แม่ดาวเนื่องจากไม่มีที่เนาะ ก็จะขอเอาเขาพาดไว้ก่อนค่ะ พาดไว้ที่เดิมนะ นี่นะคะ ส่วนกิ่งอื่นนะคะ ก็ยังไม่เชิงแตกรากนะ แต่เริ่มแตกยอดอ่อนๆแล้วค่ะ มียอดเขียวๆอ่อนๆนะคะ ก็มาให้เรารู้ว่าเขาไม่ตายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวพาไปดูต้นในกระถางนะคะ ที่ปักชำดินค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ผ่านไป 2 อาทิตย์นะคะ ยาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ยอดเนี่ยนะเลื้อยแล้วนะคะ แสดงว่าติดแน่นอนค่ะ แล้วก็แตกยอดอ่อนๆได้ดีเลยนะคะ กิ่งหนึ่งก็แตกหลายยอดเลยค่ะ ตรงนี้นะมีรากอากาศด้วยค่ะ เราปักชำลงดินนะคะ แต่เขาก็แตกรากอากาศเข้ามาได้อีกค่ะ เป็นต้นไม้มหัศจรรย์จริงๆค่ะ เป็นสมุนไพรที่แนะนำให้มีติดบ้านนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ แก้ไข้แก้ไอเจ็บคอต่างๆได้ดีทีเดียวค่ะ อันนี้แม่ดาวก็พอเอาไว้แจกจ่ายนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ ต้นต่อไปที่แม่ดาวจะอัปเดตนะคะ ก็คือตัวข่านะคะ ที่ปักชำไว้นะคะ ที่แม่ดาวทำคลิปลงไปนะ ก็แตกยอดหมดแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นแทบจะทุกหน่อเลยนะคะ ที่แม่ดาวปักชำทรายไว้นะคะ เรียกว่าชำข่าอย่างนี้ค่ะ ใครชำแล้วเน่า วิธีนี้เลยเนาะ ชำทรายไว้ค่ะ อดใจรอหน่อยนะคะ อาจจะช้าหน่อยค่ะ ชำข่าจะช้ากว่าชำขิง ชำกระชายนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์ขึ้นไปกว่าเขาจะค่อยๆแตกหน่อนะคะ กระชายนี่แตกเร็วมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ดาวก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตผักในสวนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ